หยุด อย่าเพิ่งดื่มน้ำในมือคุณจนกว่าจะฟังคลิปนี้จบ คุณรู้ไหมว่าน้ำคือตัวเก็บข้อมูลที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ถ้าคุณดื่มน้ำแบบคนทั่วไป คุณก็ได้แค่แก้กระหาย แต่ถ้าคุณดื่มน้ำด้วยรหัสลับม่านมนตรา มันคือการล้างอาถรรพ์และเปิดคลังสมบัติในร่างกายคุณทันที ฟังให้ดี เอาวิธีเปิดดวงการเงินง่ายที่สุดแต่แรงที่สุด ให้เตรียมน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว วางไว้กลางฝ่ามือซ้ายแล้วใช้นิ้วชี้ขวาวางตามเข็มนาฬิกาสามรอบ ระหว่างวน ให้จ้องไปที่น้ำและสั่งจิตว่า น้ำนี้คือกระแสเงินทองไหลมาไม่ขาดสาย อันนี้คือการเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลน้ำให้กลายเป็นแม่เหล็กดูดซับ นาทีที่สองคือช่วงที่ขุมทรัพย์เปิด ให้คุณยกน้ำขึ้นมาจรดหน้าผาก แล้วพูดรหัสเบิกบุญว่า ข้าพเจ้าขอชำระล้างความยากจนและสิ่งอัปมงคลออกไปจากตัว จากนั้นให้ดื่มรวดเดียวให้หมดแก้ว ทันทีที่น้ำสัมผัสลิ้นพลังงานธาตุน้ำจะวิ่งไปกระตุ้นดวงโชคลาภที่ถูกปิดทับมานานปี จุดหักมุมที่รุนแรง แต่จำไว้ ถ้าแก้วน้ำที่คุณใช้มีรอยบิ่น หรือขุ่นมัว พลังงานมหาศาลจะตีกลับกลายเป็นน้ำเน่าทันที แทนที่เงินจะเข้า มันจะกระชากเงินออกจากกระเป๋าคุณจนหมดตัว และถ้าคุณทำด้วยใจที่สงสัย เทวดาประจำตัวจะปิดประตูโชคลาภหนีคุณไปทันที อยากรู้ผลลัพธ์ใน 24 ชั่วโมงไหม พิมพ์คำว่า น้อมรับน้ำมนต์ แล้วแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณอยากให้เขารวยไปพร้อมกัน กดติดตามม่านมนตรา แล้วเตรียมรับข่าวดีเรื่องการเงินที่คุณรอมาทั้งชีวิต